พระอริยะในพระพุทธศาสนา ถ้าพูดง่ายๆก็จะแบ่งออกเป็นสี่จำพวก คือโสดาบัน สกทาคามี พระอนาคามี แล้วก็พระอรหันต์ ในสี่จำพวกเนี่ยโสดาบัน โสดาบันแบ่งออกไปเป็นสาม ก็คือสัตตขัตตุปรมะ สัตตขัตตุปรมะ อินทรีย์อ่อนสุดเลย แล้วก็โกลังโกละ โสดาบันเหมือนกัน แล้วก็เอกพิชี โสดาบันมีสาม สัตตขัตตุปรมะเกิดอีกเจ็ดครั้ง ไม่เกินเจ็ดครั้ง ก็ละสักกายทิฏฐิ รู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเราของเราละ การรู้ขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเราของเรา ก็จะละวิจิกิจฉาได้ด้วย แล้วการปฏิบัติในศีลก็ละอกุศลมูลได้ ก็เป็นศีลที่เป็นไปเพื่อสมาธิละ ส่วนโกลังโกละเกิดอีก สองสาม ครั้ง ตามกำลังอินทรีย์ ก็อินทรีย์มากขึ้นไปหน่อย แล้วก็เอกพิชี เอกพิชีเนี่ยครั้งเดียว แล้วก็ปริพานเลย เป็นโสดาบันที่มีอินทรีย์แก่กล้า แล้วสูงขึ้นไปก็เป็นสกทาคามี สกทาคามีเนี่ยก็กลับมาสู่โลกอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่ามีพระสูตรที่พระพุทธองค์ท่านตรัสว่ามีผู้ที่เป็นพระสกทาคามีเนี่ยไปเกิดในเทวดาชั้นดุสิตก็สูงกว่าโสดาบัน สกทาคามีเนี่ยก็ละสังโยชน์สามข้อแรกได้เหมือนกัน แล้วก็ทำราคะโทสะโมหะให้เบาบาง สูงขึ้นไปก็จะเป็นพระอนาคามี พระอนาคามีเนี่ยก็จะแบ่งออกไปอีกเป็นอันตราปริพายี อันตราปริพายีจะแบ่งออกไปอีกสาม พระพุทธองค์ท่านเปรียบเหมือนสะเก็ดไฟ สะเก็ดไฟที่ร้อนอยู่ทั้งวันอ่ะ เวลาไปเคาะมันอ่ะ สะเก็ดหลุดออกมาแล้วก็ดับ แล้วลอยไปแล้วก็ดับ แล้วลอยก่อนตกถึงพื้นจะดับ คือเป็นผู้ที่ปริพานก่อนที่ไปเกิดภพใหม่ปริพานในช่วงนั้น แล้วก็จะมีอุปหัจจะปริพายี แล้วก็อสังขาระปริพายี สสังขาระปริพายี แล้วก็อุทธังโสโตอกนิฏฐาคามี เป็นห้านะพระอนาคามี แล้วก็อันตราปริพายีก็แบ่งออกไปอีกสาม พระอนาคามีเนี่ยก็จะเป็นโอปปาติกะผุดเกิดขึ้นครั้งเดียว แล้วก็ปริพาน สูงที่สุดก็คือพระอรหันต์